สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวชมนาอีกแล้วครับ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วได้ นำพาทุกท่านมาเที่ยวชมนาไปครั้งหนึ่ง ตอนนั้นข้าวกำลัง ตั้งท้องออกรวง กำลังสลัดดอกนะครับ ปรากฏว่า1สัปดาห์ผ่านไป ข้าวที่ตั้งท้องออกรวงสลัดดอกก็ได้เร่งน้ำหนัก เร่งน้ำนมเพิ่มน้ำหนัก จนกระทั่งถึงสัปดาห์นี้ ข้าวหอมมะลิ105ที่ปลูกไว้ ก็ กลายเป็นทุ่งสีทองนะครับ อันนี้ท่านจะมองเห็นครับทุ่งสีทอง ข้าวเริ่มเหลืองแล้วครับ เหลืองสวยงามดีนะครับ พร้อมที่จะเก็บเกี่ยว แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่ง รออีกสักครู่คือรออีกสักสัปดาห์หนึ่งเพื่อให้เขา ใส่น้ำนม เติมน้ำหนักให้เต็มที่ แล้วก็ข้าวแห้งแกร่งดี แล้วก็จะได้เก็บเกี่ยวกัน ก็นัดหมายกันว่าน่าจะประมาณสัก สัปดาห์หน้าครับ วันที่ 26 27 โดยประมาณ ก็จะเริ่มเก็บเกี่ยว ครับ พอจะเก็บเกี่ยวช่วงนั้นนะ เพราะว่าตอนนี้ก็เขา มีน้ำหนัก ก็เต็มที่แล้วล่ะ แต่ทีนี้ก็ ข้าวเนี่ยเวลาจะขายเวลาจะเก็บเกี่ยวก็คือต้องให้เขา รีดน้ำก่อนเอาน้ำออกนะครับ ก็คือเม็ดข้าวจะได้แกร่ง นะ มันก็จะเหลืออีกสักประมาณสัก1สัปดาห์ ก็คงประมาณวันที่ <coughs> 26 หรือ 27 พฤศจิกายนช่วงนั้นก็จะ เก็บเกี่ยว ตอนนี้ก็ได้นัดหมายรถเกี่ยวข้าวไว้ละก็คงประมาณ2วันแล้วแหละ เป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์พอดีก็จะได้เกี่ยวข้าวนะครับ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิที่ผมนำมาปลูกที่ภาคกลางนะครับ หอมมะลิ105นะครับ105เอามาปลูกในพื้นที่ภาคกลางนะครับ โดย ปกติทั่วไปข้าวหอมมะลิเนี่ยเขาก็จะปลูกกันที่ ภาคอีสาน หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครับ พื้นที่ที่มีการปลูกข้าวหอมมะลิมากก็จะเป็นแถบ จังหวัด ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ ซึ่งจะมีจังหวัด แถบจังหวัดร้อยเอ็ด มหาสารคามครับ ยโสธรสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ หรือพื้นที่อีสานส่วนใหญ่ก็จะปลูกข้าวหอมมะลิเนี่ยครับ อันนั้นจะเป็นแหล่งปลูกข้าวหอมมะลิ ขนาดใหญ่ของประเทศนะครับ เป็นข้าวที่คนนิยมบริโภคครับ ก็ผมเอามาปลูกก็ โดยเจตนาก็คือ แรกเดิมทีก็ทำนาแบบนาอินทรีย์ นะครับ ใช้ปุ๋ยเคมีแต่น้อย ก็ใช้บ้างครับใช้บ้างแต่ก็ใช้แต่น้อยส่วนใหญ่ก็หนักไปทาง ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เป็นสารอินทรีย์ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าใช้เคมีมากก็ไม่ได้เคมีมากก็ไม่ได้มันไม่ได้เรื่องอื่นแล้วครับเป็นเรื่องของ ตอนนี้แพงเหลือเกินปุ๋ย กระสอบละ 1,000 บาทแล้วนะครับ ปุ๋ยเนี่ยแพง ก็เลยลดการใช้สารเคมีส่วนหนึ่งก็มีเจตนาที่จะเอาข้าวที่ปลูกเนี่ยเอาไว้กินเองด้วย นะครับไม่ได้ขายอย่างเดียว เอาไว้กินเองก็เลยทำยังไงก็ได้ที่ให้ข้าวเป็นข้าว ที่ปลอดจากสารเคมีมากที่สุด อันนี้ก็เป็นลักษณะที่ เริ่มต้นที่คิดที่จะทำนะครับณวันนี้ก็เห็นผลผลิตที่ออกมาแล้วก็ชื่นใจนะครับก็ชื่นใจในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ปริมาณมากน้อยเพียงใดแค่ไหนนะครับ ข้าวนาปีเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับข้าวนาปรัง ข้าวนาปีเนี่ยให้ทำให้ดียังไงผลผลิตที่ได้ก็จะอยู่ประมาณ ไม่เกิน70%คำว่า70%ก็คือใน100ถัง1เกวียนเนี่ย ดีมากๆเลยก็คือไม่เกิน70ถังต่อไร่ ประมาณนั้น แต่โดยเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณสัก60ถัง60ถึง65ถัง ต่อไร่อยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้คือข้าวนาปี ที่เป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็นข้าวที่อาจจะไม่ต้องลงทุนมากอาจจะไม่ต้องใช้สารเคมีมากเพราะว่าเป็นข้าวที่ทน ต่อ โรคพืชทนต่อ แมลงศัตรูพืชทั้งหลายทั้งมวลนะครับ ถ้าท่านเห็นตอนที่ผมทำครั้งแรกท่านจะเห็นว่า <coughs> จะมีหญ้าขึ้นคู่กับข้าวเลย นะหญ้าจะมีเยอะ ไม่ต้องฉีดยาแล้วครับ เราใช้ วิธีของธรรมชาติก็คือพอข้าวโตปุ๊บหญ้ามันจะยุบไปเองโดยอัตโนมัติอันนี้คือไม่ต้องไปฉีดยาฆ่าหญ้า แต่เกษตรกรส่วนใหญ่แล้วมักจะทนไม่ได้ที่เห็นหญ้านะครับก็จะฉีดยาฆ่าหญ้าไป ซึ่งมันก็ทำให้เกิดสารเคมีตกค้างในข้าวในผลผลิตที่ เราทำนะครับ วันนี้ก็ ดีใจครับดีใจแล้วก็ชื่นใจที่เห็นข้าวที่ตัวเองปลูก ได้ผลผลิตออกมาสวยงามดีนะครับ ก็แต่ว่าปริมาณเนี่ยยังคาดเดาไม่ได้นะครับคาดเดาไม่ได้ว่า จะได้มากน้อยเพียงใดแค่ไหนนะครับอันนี้ก็คือทุ่งนานะครับ อาจจะแผนกล้องให้เห็นให้ท่านเห็นนะครับเห็นว่าเนี่ย นี่คือทุ่งนาของครูวิจิตรณวันนี้เป็นแบบนี้ครับอันนี้คือ นาที่เรา ปลูกข้าวไว้นะครับ ยังไงเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าถ้า เสร็จแล้วยังไงก็ จะมารีวิวตอนที่เกี่ยวข้าวให้ท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ จะแจ้งว่าได้ผลผลิตมากน้อยเพียงใดแค่ไหนอย่างไรนะครับ สัปดาห์นี้วันนี้ คงเอามาพูดคุยเอามาบอกข่าวเล่าแจ้งกัน ประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไงก็ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าชอบใจยังไงก็ฝากในกรณีนี้ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คงจากลากันไปด้วยถุงนา ผืนนาที่เป็นทุ่งสีทองณวันนี้ครับ สวัสดีนะครับ